สวัสดีครับชาวราศีมังกรผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและแข็งแกร่งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆผมขอสรุปภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ให้คุณฟังแบบกระชับนะครับ เดือนนี้ดวงชะตาของคุณจะแบ่งเป็น2ช่วงหลักๆที่มีจุดเด่นและสิ่งที่ต้องระวังแตกต่างกันครับเนื่องจากว่าดาวย้ายราศีในช่วงกลางเดือน5ดวงนะครับดังนั้นภาพรวมของครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังค่อนข้างจะต่างกันนะครับเราพูดถึงครึ่งเดือนแรกก่อนนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินและโชคลาภของคุณจะโดดเด่นมากนะครับโดยเฉพาะ จนถึงวันที่13กันยายนครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งมหาจักรคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จากการลงมือทำงานหนักนะครับหรือการเสี่ยงโชคก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนถึงช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเรียกว่าการงานและการเรียนจากที่เคยมีปัญหาอยู่เนี่ยนะจะดีขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่15กันยาเนี่ยดาวพุธจะย้ายเข้าภพสุภะแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีมากนะครับทำให้การเจรจาการเซ็นสัญญาขอวีซ่านะครับเอกสารต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอ่านดาวแต่ละดวงกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรียกว่าครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังค่อนข้างจะต่างกันนะครับ ก่อนจะไปพยากรณ์รายละเอียดนะครับผมขอให้ข้อมูลเพื่อความชัดเจนแล้วก็ความน่าเชื่อถือในการพยากรณ์นะครับปฏิทินโหรที่เราใช้ในช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7นั้นเราใช้การคำนวณตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยระบบนิรายนะแบบลาหิรีครับซึ่งเป็นระบบที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลและก็ให้องศาดาวที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ สอดคล้องตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าและก็ตรงกับตามข้อมูลขององค์การนาซาเลยครับดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ในความ แม่นยำของการพยากรณ์ของเราครับ เริ่มต้นด้วยดาวตรีเทพนะครับดาวตรีเทพก็คือชุดของดาวใหญ่ที่ไม่ได้ย้ายราศีในเดือนนี้นะครับนั่นก็คือดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีและราหูซึ่งจริงๆก็มีดาวมฤตยูอีกดวงหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านมฤตยูแยกกันไปนะครับ เราเริ่มจากดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับดาวประจำตัวของชาวราศีมกรนะครับก็คือดาวตนุลักษ์ของคุณครับ แล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุมด้วยก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะการเงินของคุณด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณได้เลยนะครับในเดือนนี้เนี่ย บนตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้านะครับดาวเสาร์จะยังคงเดินโคจรถอยหลังอยู่ในราศีมีนภพสหัชชะเท่านั้นนะครับไม่มีการ ย้อนถอยกลับมาอยู่ในราศีกุมถ้าคุณไปฟังช่องที่เขาใช้ปฏิทินสุริยญาตนะครับผมต้องเรียนให้ทราบตรงๆว่าปฏิทินสุริยญาตช่วงนี้เนี่ยคำนวณคลาดเคลื่อนนะครับดาวเสาร์ไม่ได้ย้ายลงมาอยู่ในราศีกุมครับแต่ว่าคุณไม่ต้องเสียใจไปว่าเรื่องของโชคลาภของคุณมันจะไม่ดีเรื่องการเงินคุณจะไม่ดีไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมเพียงดวงเดียวนั่นที่เป็นเกษตรก็พอแล้วนะครับเพียงพอแล้วส่วนดาวเสาร์ไปอยู่ในภพสหัชชะครับแปลว่าการติดต่อสื่อสารการเดินทางระยะใกล้ๆสังคมรอบข้างและพี่น้องนะครับ เมื่อดาวประจำตัวของคุณและดาวการเงินมาอยู่ในภพนี้ แปลว่าช่วงนี้คุณจะเริ่มมีบทบาทแล้วก็มีรายได้จากการติดต่อสื่อสารการเดินทางการเข้าสังคมนะครับ แต่ก็ ต้องคิดว่าดาวเสาร์ถอยหลังด้วยนะครับ คุณก็อาจจะเรียกว่า เป็นการถอยหลังที่ เรื่องต่างๆที่การสื่อสารต่างๆอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าจะต้อง ได้เลย มันอาจจะต้องช้าลงไปสักนิด แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับ ตรงนี้นะฮะ โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะมีดาวอาทิตย์กับพุธมาเล็งเสาร์ซึ่งจะเรียกว่ามาช่วยให้ดาวเสาร์มันดีขึ้นได้อย่างมากนะครับ โอเคครับ เรามาดูดาวราหูครับ ราหูเนี่ยเป็นดาวการเงินภพกดุมภะของคุณนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยดาวราหูที่ยังโคจรอยู่ในราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตร ก็แปลว่าการเงินมั่นคงครับ แข็งแกร่งอุดมสมบูรณ์ การเงินมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดเวลานะครับ แข็งแกร่งมั่นคงมากๆนะครับ ราหูเป็นดาวแห่งการพลิกแพลงและก็โชคลาภที่ไม่คาดฝันด้วยนะครับ ดังนั้นการเงินคุณก็อาจจะหมายถึงโชคลาภเงินก้อนใหญ่ที่มาจากช่องทางใหม่ๆ ช่องทางออนไลน์ ราหูที่เป็นเรื่องออนไลน์เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง AI อะไรพวกนี้นะครับ มาอย่างไม่คาดฝันนะครับ คุณจะมีโอกาสได้ รับโปรเจกต์งานที่ทำเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ หรือคุณอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือมีรายได้ออนไลน์ได้นะครับ ต่อไปดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็วินาศนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรอยู่ในราศีมิถุนนะครับ ในภพอริ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นปรเกษตรนะครับ หรือเป็นประนะ หมายความว่าไม่มั่นคงไม่ต่อเนื่องนะครับ ภพอริแปลว่าการต่อสู้อุปสรรคปัญหาศัตรูโรคภัยไข้เจ็บครับ แล้วก็ตำแหน่งปรเกษตรเนี่ยคือดาวไปอยู่ในเรือนที่เรียกว่าพลังของดาวไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าฟังดูแล้วเหมือนกับไม่ค่อยดีซะเลยนะ อย่างไรก็ตามพฤหัสบดีตรงนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ กำลังดาวกำลังเพิ่มขึ้นเลย แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดนะครับ หมายถึงกำลังจะดีมากๆนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยผมจะเรียนให้ทราบว่ากลางเดือนหน้านะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจากที่อยู่ในภพอริตรงนี้นะครับ พฤหัสบดีจะเข้ามาเล็งลัคนาของคุณในภพปัตตนินะครับ ก็คือภพคู่ครอง แล้วก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดใน 12 ราศีเลยนะครับ ก็คือตำแหน่ง ตรงนี้เป็นพฤหัสมหาอุดนะครับ หมายความว่าแม้ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาหรือมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะครับ ไอตัวอุจจาวิราชเนี่ยในราศีมิถุนเนี่ยก็จะมีพลังที่จะทำให้คุณก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ ทุกปัญหาที่เข้ามาก็จะเป็นบทเรียนแล้วก็นำไปสู่เติมเต็มพลังงาน ในเดือนหน้านะครับ ที่พฤหัสบดีจะเข้ามาเป็นมหาอุดเล็งลัคนานะครับ ถ้าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าในช่วงนี้ก็ขอให้ใช้สติและความสามารถในการแก้ไขปัญหานะครับ จากการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ทำให้คุณได้รับความไว้วางใจ แล้วก็ได้รับโอกาสโชคดีที่สำคัญได้ในเดือนหน้านะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นภพปัตตนินะครับในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราค่อยพยากรณ์เรื่องดาวพฤหัสบดีกันในเดือนหน้าอีกครั้งนะครับ ในเดือนกันยายนนี้อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าดาวใหญ่นะครับซึ่งก็รวมถึงอาทิตย์ด้วยเนาะอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับก็เรียกว่าดาวมีดาว5ดวงครับที่จะย้ายราศีในช่วงกลางเดือนนะครับก็คือวันที่ 13 ถึง 17 ทำให้พลังงานในช่วงครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันนะครับเรามาอ่านครึ่งเดือนแรกก่อนนะครับครึ่งเดือนแรกดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกับกัมมะแปลว่าลูกหลานบุตรบริวารการลงทุนโชคลาภความรักครั้งใหม่แล้วก็กัมมะเนี่ยก็คือเรื่องการงานอาชีพความสำเร็จของคุณนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวศุกร์เรียกว่าอยู่ในมุมที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรมากๆนะครับก็คือดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพปัตตนิราศีกรกฎแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งแปลว่าโชคใหญ่ที่ได้มาง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนาของคุณด้วยนะครับศุกร์อยู่ในภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าตรงนี้เนี่ย เรียกว่าการงานโชคลาภเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยนะครับการงานการลงทุนจะมีความสำเร็จโชคลาภของคุณนะครับก็จะมาจากคู่ครองหรือเกี่ยวข้องกับคู่ครองหุ้นส่วนหรือการร่วมมือกับผู้อื่นนะครับหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือการกระทำทุกอย่างของคุณในช่วงนี้จะส่งผลดีต่อคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะครับ อยู่ในตำแหน่งราชาโชคเนี่ยเรียกว่าได้มาอย่างง่ายๆสบายๆไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้การงานก็จะก้าวหน้านะครับสำหรับคนมีคู่เนี่ยคุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนรัก คุณและคนรักก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ลงทุนทำธุรกิจทำอะไรด้วยกันนะครับหรือว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบางคนบอกเอ๊ะดาวศุกร์เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทไหมนะครับตัวดาวศุกร์ที่เล็งลัคเป็นพินทุบาทเนี่ยจริงๆแล้วความหมายเนี่ยมันน่าจะหมายถึง ในพื้นดวงมากกว่าที่เป็นดวงจรนะครับ แล้วถ้าเป็นคนโสดล่ะคนโสดคุณก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจจากการไปทำงานนะครับหรือได้ร่วมงานกับใครบางคนแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับ สำหรับเรื่องการงานเนี่ยถ้าเป็นการงานที่แบบทำร่วมกับหุ้นส่วนหรือทำร่วมกับผู้อื่นเนี่ยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยครับได้รับผลตอบแทนที่ดีหรือว่าเจรจาต่างๆก็จะราบรื่นนำมาซึ่งความสำเร็จครับ ต่อไปเราดูดาวอังคารครับดาวอังคารเป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อภพพันธุดาวอังคารเลข3นะครับ ดาวอังคารก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุและก็ลาภะนะครับพันธุก็คือบ้านที่ดินรถครอบครัวและรากฐานชีวิตส่วนลาภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จรายได้ของคุณครับ ดาวอังคารในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยโคจรอยู่ในราศีกันเป็นภพสุภะอังคารตรงนี้ดีมากๆนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่าความยิ่งใหญ่ความสำเร็จที่มาจากความพยายามแล้วก็ความขยันของคุณเองนะครับ ดังนั้นการที่ดาวโชคลาภและรากฐานชีวิตมาอยู่ในภพสุภะเนี่ย แปลว่าเรื่องของความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จความดีงามหรืออาจจะหมายถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับในตำแหน่งที่เป็นมหาจักรทรงพลังมากๆก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสที่ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่หรือประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จากการลงมือทำอย่างจริงจังครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวบ้านที่ดินรถหรือทำธุรกิจร่วมกันกับคนในบ้านนะครับ แม้ว่าดาวอังคารในตรงนี้เนี่ยก็จะยังเล็งกับดาวเสาร์แต่ตรงนี้เนี่ยถือว่าองศาของอังคารเนี่ยค่อนข้างห่างกับเสาร์แล้วความรุนแรงไม่เท่ากับเดือนที่แล้วบางคนเดือนที่แล้วเนี่ยเจออุบัติเหตุเจอการผ่าตัดไปนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่าในเดือนนี้ก็จะดีขึ้นอย่างมากๆแต่เดี๋ยวนะฮะอังคารตรงนี้เนี่ยผมพบว่ามีชาวราศีมังกรหลายคนออกรถเลยนะครับสามารถจะได้ทรัพย์สินได้รถได้บ้านนะอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งรถอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเรามาดูดาวดวงต่อไปก็คือพระอาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับแล้วก็อาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็โคจรอยู่ในราศีสิงห์เป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะนะครับการที่มรณะเป็นเกษตรเนี่ยไม่ได้ถ่ายร้ายนะครับตำแหน่งของดาวเกษตรเนี่ยให้คุณความดีหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่จบสิ้นไปเนี่ยจะสร้างความมั่นคงให้มากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนชีวิตคุณให้ไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับการจากไปของบางสิ่งหรือจบสิ้นของบางอย่างในชีวิตเนี่ยจะนำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่ที่แข็งแกร่งนะครับที่มีความมั่นคงมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าใครออกจากงานเปลี่ยนงานในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดสิ้นสุดที่จะนำไปสู่ จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ต่อไปครับดาวพุธครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาและอรินะครับสุภาคือความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็อริก็คืออุปสรรคปัญหาความขัดแย้ง ดาวพุธก็จะโคจรอยู่ใน ราศีสิงห์ภพมรณะครับร่วมกับดาวอาทิตย์แล้วก็ได้ตำแหน่งที่ทรงพลังหลายๆตำแหน่งนะครับมีถึง3อย่างเลยก็คือมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราชนะครับ มหาจักรก็คือความยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการต่อสู้ความเหนื่อยยากนะครับราชาโชคก็คือโชคลาภที่ได้มาอย่างสบายๆหรือว่าโชคที่เกิดจากฝีมือนะครับ และอุจจาวิราชก็คือกำลังที่ดาว กำลังจะขึ้นสู่จุดสูงสุดดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งเหล่านี้ในภพมรณะเนี่ยก็จะแปลว่าการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะครับการค้าขายหรือการแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะยากลำบากในตอนแรกจะนำมาซึ่งความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าและก็โชคลาภใหญ่หลวงครับคุณจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างดีครับ โดยเฉพาะเรื่องของต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับใครทำธุรกิจออนไลน์ต่างประเทศนะครับก็จะได้รับผลที่ดีในช่วงเวลานี้เลยครับ คราวนี้เรามาดูช่วงครึ่งเดือนหลังมากก็เป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่า ดาวย้ายราศีถึง5ดวงนะครับเราเริ่มตั้งแต่วันที่13กันยาครับดาวย้ายราศี2ดวงครับก็คือดาวอังคารเลข3แล้วก็ดาวเกตเลข9นะครับ อังคารที่ได้เรียนไปแล้วว่าเป็นดาวเกี่ยวกับบ้านที่ดินครอบครัวแล้วก็เรื่องของโชคลาภความสำเร็จครับ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะครับได้ ตำแหน่งที่เป็นภพกัมมะนะครับก็จะส่งผลดีต่อเรื่องงานนะครับในตำแหน่งของปรเกษตรเนี่ยเรียกว่าถึงแม้ว่า มันจะมีกำลังที่ไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนนะครับมันจะหมายถึงว่า งานตัวนี้จะเป็นงานที่ไม่ได้เป็นงานระยะยาวนะครับไม่ได้แปลว่างานไม่ดีหรืออะไรนะฮะอาจจะมาเป็นช่วงเป็นโปรเจกต์สั้นๆนะครับทำไมถึงไม่ทายร้ายเป็นปรเกษตรจะทายดีไปถึงไหนกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอังคารเขาอยู่ในตำแหน่งที่ตรีโกณนะครับตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุนนะครับซึ่งแม้จะเป็นภพอริเนี่ยตรงนี้เป็นอุจจาวิราชอย่างที่ได้เรียนแล้วนะครับแล้วก็อังคารก็ตรีโกณกับราหูในภพกดุมภะของคนด้วยนะครับซึ่งหมายถึงเรื่องของ ราหูที่เป็นเกษตรนะครับก็คือการเงินที่เป็นเกษตรนะดังนั้นการงาน ดาวอังคาร นะครับตรีโกณราหูเนี่ย อังคารราหูคู่ธาตุนะครับคู่ธาตุลมในราศีธาตุลมดีมากๆนะครับอังคารพฤหัสก็คือคู่สมพลนะเรียกว่าส่งเสริมในมุมตรีโกณอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับคุณก็จะสามารถจะฟันฝ่าอุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตคุณนะครับได้อย่างสบายๆนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเล็งลัคนาคุณในเดือนหน้าเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบเฮงมากๆปังมากๆนะครับ เอาละเรามาดูดาวที่ย้ายดวงที่2ในวันที่13นะครับก็คือดาวเกตเลข9ครับดาวเกตเป็นเรื่องของดาวแห่งวิญญาณแล้วก็สิ่งลี้ลับนะครับหมายถึงสุขภาพแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นครับดาวเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพปุตตะแล้วก็ไปร่วมกับดาวมฤตยูตรงนี้ภพปุตตะเนี่ยเรียกว่าเป็นภพที่5หรือภพที่ตรีโกณถึงลัคนาของชาวราศีมังกรนะครับปุตตะแปลว่าบุตรหลานการลงทุนความรักครั้งใหม่แล้วก็โชคลาภที่ไม่คาดฝัน ดาวเกตดาวเป็นวิญญาณธาตุมาร่วมกับมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงหรืออากาศธาตุเนี่ยนะครับแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคนะครับที่ได้มาอย่างฉับพลันไม่คาดฝันนะครับตรงนี้เป็นความน่าสนใจมากๆเลยนะ คุณนอกจากนี้แล้วคุณยังมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ในรูปแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนด้วยนะครับมีความน่าสนุกมากเลยเกตอยู่ในปุตตะร่วมมฤตยูตรงนี้นะครับ ต่อไปครับดาววันที่15ครับก็จะมีดาวย้ายอีก2ดวงก็คือดาวพุธและดาวศุกร์ครับ เราเริ่มอ่านจากดาวพุธและดาวอาทิตย์ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะย้ายในวันที่17กันยายนนะครับแค่2วันพุธย้าย15อาทิตย์ก็ย้ายตามมาวันที่17นะครับ จากครึ่งเดือนแรกที่อาทิตย์พุธเนี่ยเขาอยู่ในภพมรณะของคุณในราศีสิงห์นะครับพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยโอ้เกมพลิกเลยครับไปอีกเรื่องนึงเลยนะครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริอุปสรรคปัญหาการต่อสู้นะครับดาวเจ้าเรือนสุภะความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าหลังจากวันที่15ไปดาวพุธจะย้ายเข้าราศีกันครับ ซึ่งเป็นภพสุภะได้ตำแหน่ง2ตำแหน่งที่สุดยอดมากๆนะครับก็คือตำแหน่งที่เป็นเกษตรแล้วก็มหาอุดครับเกษตรคือความมั่นคงเป็นเจ้าเรือนเป็นเจ้าบ้านดาวพุธกลับบ้าน มหาอุดก็คือ ตำแหน่งที่สูงที่สุดใน12ราศีครับดาวพุธในราศีกันเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดทรงพลังมากที่สุดนะครับ ดาวพุธได้ตำแหน่งที่ดีมากๆแล้วก็มีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยย้ายตามเข้ามาอยู่กับดาวพุธในภพสุภะของคุณด้วยนะครับ เมื่อดาวสองดวงเข้ามาอาทิตย์พุธเนี่ยเป็นคู่ที่ดีมากๆนะครับคู่เจรจาคู่ประชาสัมพันธ์คู่นำเสนอนะครับ คู่การเขียนนักร้องนักอ่านนักเขียนดีทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้มาร่วมกันอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งแข็งแกร่งนะครับแปลว่าอุปสรรคต่างๆหรือว่า ปัญหาต่างๆที่คุณจะเคยเผชิญหน้าก็ตามเนี่ยจะพลิกกลับนะครับกลายเป็นความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่นะครับอย่างที่บอกชาวราศีมังกรครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณมากๆนะครับการติดต่อการสื่อสารโดยเฉพาะการเดินทางต่างประเทศนะครับจะประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งนะฮะ ถ้าคุณจะเดินทางต่างประเทศในช่วงเวลานี้นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับใครจะไปคุยธุรกิจจะไปขายของนำเสนอสินค้าใดๆเนี่ยราบรื่นมากๆนะครับ เราไปกันต่อที่ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในครึ่งเดือนหลังนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยจากครึ่งเดือนแรกที่เขาเล็งลัคนาคุณนะครับ จากราศีกรกฎเนี่ยดาวศุกร์เขาก็โคจรต่อมานะครับเดินต่อมาเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาตกภพที่เรียกว่ามรณะนะครับพุธอาทิตย์ย้ายออกจากมรณะดาวศุกร์ย้ายมาอยู่มรณะแทนนะครับโอเคละมีดีบ้างมีร้ายบ้างเป็นธรรมดาของชีวิตนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือเรื่องของการงานกับการลงทุนโชคลาภนะครับเรื่องเด็กๆบริวารนะครับดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ที่เป็นภพมรณะตรงนี้เนี่ยก็จะแปลว่าเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลว่าเรื่องร้ายนะครับอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ คุณอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออาจจะหมายถึงการนำแนวคิดเก่าๆกลับมาปัดฝุ่นใหม่ได้ด้วยนะครับ งานออนไลน์นะครับใครเคยคิดเคยฝันไว้ว่าจะทำงานออนไลน์ไม่ได้เริ่มสักทีช่วงเวลาที่ศุกร์ตกมรณะเนี่ยดีมากๆครับเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆทำได้เลยนะครับนอกจากนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับกลยุทธ์การตลาดหรือการนำสินค้าเก่าๆเข้ามาพัฒนาใหม่ด้วยครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของสุขภาพและสิ่งที่ควรระวังนะครับ ในเดือนนี้นะครับเรื่องสุขภาพยังต้องดูแลเป็นพิเศษครับดาวหลายดวงอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายตัวได้ง่ายนะครับปัญหาสุขภาพมีได้ทั้งทางกายและทางใจครับ ปัญหาอาการทางกายนะครับก็คืออาการโรคประจำตัวอาจจะกำเริบนะครับหรืออาจจะเจอโรคใหม่ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นไปได้นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีเรื่องของกระดูกเรื่องฟันได้นะครับอังคารยังเล็งกับเสาอยู่นะฮะ ส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของพวกข้อต่อระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารเป็นไปได้ครับ ส่วนอาการทางใจนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนจริงจังและค่อนข้างจะเครียดได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเมื่อดาวเสาร์ดาวประจำตัวเดินถอยหลังเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดและวิตกกังวลได้นะครับ โดยเฉพาะช่วง ที่ดาวเกตอยู่ในเรือนอริในครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณเรียกว่าอาจจะแบบมีความกังวลพอสมควรพอดาวเกตมาอยู่ในปุตตะน่าจะดีขึ้นหรือไม่แน่ใจบางคนอาจจะแบบว่า มีความซิกเซนส์มากขึ้นก็อาจจะฟุ้งซ่านมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องทำใจสบายๆนิดนึงนะครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแล้วก็ระวัง เรื่องที่ต้องเตือนกันก็คือเรื่องการสื่อสารนะครับในช่วงเดือนแรกนะครับที่ดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะแล้วก็เล็งราหูเนี่ยอาจจะทำให้เจรจามีเกณฑ์ผิดพลาดนะครับแล้วก็โดนหลอกได้นะต้องระวังเอกสารสัญญาระวังถูกหลอกนะครับ นอกจากนั้นช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับพอศุกร์ย้ายมาตกมรณะเล็งราหูเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะทำให้มีความทุกข์ทรมานในใจในเรื่องของความรักเรื่องการเงินพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าข่าวดีก็คือว่า ในเดือนหน้านี่แหละพฤหัสบดีที่จะย้ายเข้ามานะก็จะนำชีวิตที่ดีมาให้คุณเป็นอย่างมากนะครับอย่างไรก็ตามเราจะมาว่ากันในเดือนหน้านะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับผมขอฝากคำคมของอลันวัตนะครับกล่าวว่าหนทางเดียวที่จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือการพุ่งตัวเข้าไปในมันเคลื่อนที่ไปพร้อมกับมันและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเต้นรำกับมันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ของเราด้วยนะครับ หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ